วันนี้ออกท่องเที่ยวอีกแล้ว ไปรวมญาติที่นครนายก นี่มาเที่ยวบ้านยายมุ้ย พามารินไปวิ่งสวนทุเรียนก่อน
ได้เงินมากกว่าคือค่าจ้างแทบไม่มีไง
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ยเสียงมันบอกแล้วว่าอยู่ตรงไหนโอ้โหโอ้โหไปหาลุง
จะเดินหาลุง เดินดีๆลูก จะล้ม
โอ้ นี่ เนี่ยดอกเรียน
ว่าแค่สวนต้นก็เข้าไปเดิน
มันต้องตัดออก
ดูพวงด้วยลูกนั่นน่ะ
เล่น เออ
ไปดูเขาดูพวงดอก
ต้องฉีดยา
แล้วพอมันติดแล้วมันต้องตัดออกวะ
เขาให้ฮอร์โมน
อ๋อ อันนี้ดูแลเอง
แล้วก็มีลูกน้องไว้สำหรับตัดหญ้า
ร้านอาหารครัวป้าแดง ลงไปไหน
นั่งเป็ด มานั่งเป็ดใช่ไหมชิงช้า มานั่งนี่นะโอเคป่ะ
หมวกนะชู เอาหมวกไปด้วยดิ
แล้วขาย
ตอนหน้าหน้าน้ำตกเนี่ยมันก็ไหลตรงกลางเนี่ย มันก็ไปลงนู่น
หน้าน้ำตก
ตรงนี้แห้ง
ไปดูดิลูกไปดูตามต้นดิเห็นลูกหมดแล้ว
แห้ง ทำไมไม่ทำสูงกว่านี้อ่ะไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้ที่กั้นเนี่ย หรือเท่ากันนู้นเหรอ
น้ำมันไหลไปได้ด้วยเหรอ
อืมไม่กล้ากั้น
กล้าวิ่งไปนู่นแล้ว
ไปเลยลุย ลุย ลุย ลุย
เออว่ะ
ก็จะถามพี่เด่นทำไมเรื่องนั้นมันต้องเอาไปไปช่วยมันผสม เราไม่เคยเห็นเราต้องทำเลยปะ
ผสมดอก
เออมันต้องเอาไม้กวาดน้อยๆมาปัดปัดปัดให้แบบเกสรมัน
มันติดกัน
เราไม่เคยทำหรอก
เอามาถือก่อน
ถือก่อนถือก่อน
อ่าแลกกันแลกกัน
อ่ะแลกของแลกของ
แลกกันแล้ว
เออ
เอาจ้ามานี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พิเศษแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสามคนพี่น้องเขาก่อนมามาเราออกมา
เอาเอาเอามุ้ยเอาป้าก่อนเอาป้าก่อน
ตรงเนี้ยลึกได้แล้วตรงเนี้ยไม่สาม สาม
ไหนมาลินเล่นน้ำมาไหนมาลินมองพ่อก่อนดิพ่ออยู่ไหน
ตรงเนี้ยลึก
ไอ้จ้า
ตรงเนี้ยลึก ตรงเนี้ยลึกกันบอกได้ว่าตรงเนี้ยลึก ขอโทษครับ ขอฉี่แป๊บนึง
อะไร
เราต้องเอาลมเข้าไปในตัวมันจะได้ เวลาจมน้ำมันจะได้ช่วยผ่าน เฮ้ยน้ำเข้าตรงนี้แต่น้ำเข้าตรงนี้น้ำแบบปุ๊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 บ
ยกเท้า ยกเท้าให้พ่อไหมอะ
ตรงนั้นลึกนะ
เรามาแวะโชคชัย ทานมื้อเย็น
รอ รอ วิดีโอ
อืมลูกวัว พามารินมาดูลูกวัวก่อน เพราะว่าสเต็กรอนาน ก็ไม่นานมากหรอกแต่มารินอยู่ไม่ไหว อาหารยังไม่มาค่ะ มาร้องไง ใช่ม้าป่ะ เออ